แล้วก็คณะทุกท่านที่มา ยังเข้าใจว่ายังคงมีอีกหลายท่านที่ตามมา เราคงจะต้องอยู่ ในพื้นที่ของนาราวดี กันอีกหลายวัน ในพื้นที่ทั้งหมด ที่มีอยู่นี้ ตามจำนวน เก้าสิบเก้า ไร่ เป็นพื้นที่ที่มีต้นไม้ มีความเป็นธรรมชาติ มีน้ำ มีก้อนหิน มีต้นไม้ ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเราและครอบครัวได้พยายามที่จะทำแล้วก็สร้างขึ้นมา ก็ได้มีโอกาสที่ทำให้เป็น สถานที่ ปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปที่เรากำลังจะทำต่อไปก็เป็นเรื่องของโรงแรมและก็เป็นธุรกิจ เราจะมีทั้งคลินิกเพื่อจะดูแลสุขภาพของคนที่ จะมีปัญหาทางร่างกาย พูดง่ายๆว่าเรากำลังสร้างในสิ่งที่จะช่วยเหลือผู้คนได้ต่อไปในวันข้างหน้า ดังนั้น ก็ถือโอกาสกล่าวต้อนรับทุกท่านที่มา ก็อยากจะเรียนว่า เมื่อมาถึงที่นี่แล้ว สิ่งที่ท่านควรทำก็คือ ทำได้ทุกอย่างที่ท่านอยากจะทำเพราะนี่คือบ้านของทุกท่านเหมือนกัน อยากจะให้มีความรู้สึกว่านี่คือบ้านของพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ ก็ อยากจะใช้คำพูดแบบบ้านๆว่าตามสบายนะครับ ขอบพระคุณครับและขอนมัสการหลวงพ่อครับแล้วก็เราและครอบครัวก็รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึก มีบุญกุศลนักที่ได้มาพบมาเจอองค์หลวงพ่อ ต้องขอกราบขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาในการกล่าว ต้อนรับ ของคุณวินัย อะไรนะ ที่แดสอน สอนก็ เป็น บุญของทุกคนนะที่ได้มาเจอกันเรามาพบกันด้วย เรียกว่ามีบุญสัมพันธ์เนาะ บุญสัมพันธ์ ถ้าบุญไม่สัมพันธ์กันเราก็ไม่เจอกันในวันนี้ ดังนั้นเองใน การที่เราทุกคนเป็นมนุษย์
จิตใจมีความรับผิดชอบมี ความตั้งใจในสิ่งที่ดีพูดสิ่งที่ดีคิดในสิ่งที่ดีอยู่เสมอ เราพัฒนาจากความเป็นคนขึ้นมาเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงใจสูงขึ้น ปรารถนาสิ่งที่สูงและพยายามทำในสิ่งที่สูงขึ้นเสมอ เราจึงเรียกคนนั้นว่าเป็นมนุษย์นะ ดังนั้นในจุดนี้เราได้สภาพมาเพราะเราปรารถนาในสิ่งที่สูงด้วยกันทุกคนเราจึงมาพบกันที่นี่ เพราะฉะนั้นที่นี่เราจึงเป็นมนุษย์ที่ ที่มีความหมายทีเดียวนะ นี่พวกคุณพ่อทั้งหลายได้ พัฒนาความเป็นมนุษย์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งว่าขึ้นมาเป็นพระนะ เป็นพระในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นพระเพียงภายนอกเป็นพระภายในด้วยนะ ทีนี้การที่จะเป็นพระภายในต้องผ่านขั้นตอนอย่าง อีกหลายอย่างเหมือนกันเช่นเป็นมนุษย์ขั้นสูงขึ้นไปมนุษย์อีกขั้นหนึ่งก็เรียกว่าเทวดา นั่นคือว่ามนุษย์คนไหนก็ตามนอกจากเป็นคนที่ปรารถนาใฝ่ ในสิ่งที่สูงด้วยคุณธรรมแล้วก็ยังมีคุณธรรมพิเศษออกไปอีกที่เรียกว่าหิริโอตตัปปะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าหิริโอตตัปปะสัมปันนา สุขธรรมสมาหิโตสันตาสัพปริสาโรเกเทวาธรรมาติวุจเรเห็นว่า พระผู้ใดก็ตามเป็นมนุษย์แล้วก็ยังมีความอายชั่วกลัวบาปทำจิตใจให้ สงบและสุขได้อยู่เสมออายชั่วกลัวบาปเป็นนิสัยเราเรียกคนนั้นว่าเป็นเทวดา นั่นเราจะเห็นว่าคำว่าเทวดาในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ผู้ที่ ไปเกิดมิติในโลกมิติอื่นแต่อยู่ในใจเรานี่เองแต่ว่านอกจากเราเป็นคนมีศีลมีธรรมมีความ ปรารถนาใจใฝ่สูงแล้วก็ยังมีหิริโอตตัปปะเป็นพิเศษอีกด้วยที่เรียกว่าเป็นเทวดาในร่างของมนุษย์ คนนั้นนอกจากมีหิริโอตตัปปะแล้วยังมี ไฟศึกษาพิเศษขึ้นไปอีกเรียกว่าทำจิตให้สงบทำจิตให้เย็นเสมอ เรื่องที่จะควรจะร้อนก็ไม่ร้อนเรื่องควรจะฟุ้งก็ไม่ฟุ้งเรื่องควรที่จะโกรธก็ไม่โกรธเรื่องควรที่จะโลภก็ไม่ค่อยโลภอย่างนี้ เราเรียกบุคคลนี้ว่าเป็นพรหมหรือพรหมวิหาร มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นเป็นเป็นชีวิตอยู่เสมอเราเรียกคนว่าพระพรหมในร่างของมนุษย์นะ ทีนี้บางคน นะใฝ่นอกจากความสงบแล้วศึกษาให้ลึกลงไปอีกศึกษาเรื่องการปล่อยวางในสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็นศึกษาในการที่จะรู้ความเป็นจริงของชีวิตศึกษาที่จะรู้ความเป็นไปของวงจรของจิตของใจตัวเองว่าเป็นอย่างไร แล้วก็เริ่มรู้ขึ้นไปตามลำดับเราเรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นพระอ่าเป็นพระ คือเป็นผู้ที่ศึกษาเพื่อละเพื่อวางก็เรียกว่าพระ ถ้าหากว่า เราไม่ได้ปฏิบัติไปเพื่อละเพื่อวางเราก็ยังไม่เรียกว่าพระนะเรียกว่าคนห่มผ้าเหลืองนะ ดังนั้นเองเราทั้งหลายก็มุ่งมั่นที่จะขึ้นไปตามลำดับเป็นมนุษย์แล้วยังไม่พอยังต้องการเป็นเทวดา เป็นเทวดาแล้วยังไม่พอต้องการเป็นพระอินทร์พระพรหมเป็นพระอินทร์พระพรหมยังไม่พอต้องการเป็นพระ เป็นพระแล้วยังไม่พอต้องก็เป็นพระขึ้นไปชั้นสูงขึ้นไปเป็นพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ขึ้นไปตามลำดับนี่ก็เรียกว่ามีการพัฒนาการความเป็นมนุษย์ของเรา ดังนั้นสถานที่ของเราณตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อดูแล้วเนี่ย มันมีภูมิอะไรบางอย่างที่จะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าจะเป็นสถานที่พัฒนา ภูมิธรรมของ คนให้เป็นมนุษย์ เพราะว่าต่ำกว่าคนลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าอบายภูมิ สูงกว่าคนขึ้นไปเขาเรียกว่าสุคติภูมิ สูงกว่า มนุษย์ขึ้นไปสุคติขึ้นไปเขาเรียกอริยภูมินะ ดังนั้นเราจะเป็นภูมิไหนล่ะเราจะไปเกิดเป็นอบายภูมิหรือเป็นสุคติภูมิหรือเป็นอริยภูมิเราเลือกได้ในขณะที่เป็นคนนี่เอง นั้นคนนี่แปลว่า center ก็ได้หมายความว่าเราจะไปทิศทางไหนมันมีทางให้ไป เพราะนั้นเองหลวงพ่อว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร Human Being Center ศูนย์พัฒนาตนให้เป็นมนุษย์ขึ้นมานะ เพราะฟังตามเจตนารมณ์ของเจ้าของที่แล้วเนี่ยว่าจะพัฒนามีโครงการที่จะทำเป็น กุฏิ ด้วยว่าเมื่อพัฒนาทางด้านร่างกายให้มีความสมบูรณ์พร้อมแล้วก็จะพัฒนาด้านจิตใจด้วย มีกุฏิกรรมฐานอะไรต่อไปในอนาคตนะซึ่งอามาเองก็จะอยากมีส่วนร่วมในจุดนั้นด้วยนะมีอะไรที่เราจะต้องช่วยกัน ก็จะช่วยทุกวิถีทาง เพื่อที่จะเห็นว่ายุคสมัยนี้เรายังไม่ พ้นสมัยของความเป็นพระของความเป็นคนดีที่จะทำอะไรได้ถึงแม้ว่าสังคม ที่แสดงออกมาส่วนใหญ่ทำให้เราเห็นว่ามันมีอะไร น่า ท้อถอยหลายอย่างที่จะเป็นคนดีจะเป็นพระดีแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท้าทายเพราะมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งเป็นบุคคลที่มี เป็นสัตว์พิเศษเป็น สัตว์ชั้นสูงเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งที่ ไหลลงส่วนหนึ่งก็จะไหลขึ้นนะเพราะมันเป็นการปรับกันที่ไหนมืดที่นั้นเขาก็ต้องการแสงสว่าง ที่ไหนมันต่ำที่นั้นเขาก็ต้องการความสูงที่ไหนมันสกปรกที่นั้นก็ต้องการความสะอาดมันจะเป็นอย่างนี้เสมอสภาพตามธรรมชาติ ดังนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าในเมื่อสังคม มันเป็นในยุคมืด ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนต้องการแสงสว่าง อย่างน้อยพวกอาตมาเองก็ต้องการสิ่งนี้และกำลังแนะนำให้ญาติโยมทั้งหลายช่วยกันแสวงหาสิ่งนี้ร่วมกันอยู่เสมอเสมอ ดังนั้นเราก็หวังว่าสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่จุดประกายแสงสว่าง แห่งชีวิตไม่ว่าด้านรูปธรรมนามธรรมก็ตามไม่ว่าทางด้านร่างกายทางด้านจิตวิญญาณก็ตามให้สูงขึ้น อามาเองกับคณะสงฆ์ของวัดไร่แสงเทียนนะพร้อมที่จะเป็น ผู้มีส่วนร่วมหรืออาจจะเป็นแกนนำหลักทางด้านจิตวิญญาณให้ก็ได้ และก็ได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์บางส่วนทางด้านดูแลรักษาร่างกาย ให้ มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่าปัจจุบันนี้กระแสหลักของ คนที่พอมีคุณธรรมและมีการศึกษานั้นมุ่งไปในการที่จะดำรงรักษาสุขภาพร่างกายที่ได้มาโดยยากนี้ให้มีความ เข้มแข็งยิ่งขึ้นแล้วก็มุ่งในพัฒนาจิตใจให้มีความสะอาดสว่างสงบยิ่งขึ้น กระแสหลักที่กำลังเป็นไป ดังนั้นเองก็ เราทั้งหลายก็คงจะได้ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันทุกคนนั้นได้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมาย แต่ประสบการณ์เหล่านั้นถ้าหากว่าไม่ได้นำมา หลอมเหลวหรือมาตกแต่งให้มันเป็นเบ้าหลอมเดียวกัน มันก็คงยังกระจัดกระจายไม่เป็นขบวนเหมือนกับแร่ทองคำแร่ชนิดต่างๆมันยังปนดินอิฐหินทรายอยู่ถ้าไม่ได้นำมาเข้าเตาหลอมมันก็คงจะเป็นเป็นแร่ที่ใช้การยังไม่ได้ เช่นแร่ทองคำแร่ดีบุกแร่ลูกแรมแร่อะไรก็ตามที่เรานำมาใช้ นั้นแล้วเราก็ต้องมีการหลอมชั้นใดก็ดี ในจิตใจของเราเนี่ยมันมีแร่ชนิดต่างๆเขาเรียกว่าธรรมธาตุแร่ธาตุแห่งธรรม ทั้งที่ส่วนเป็นอธรรมก็มี ในความโลภโกรธหลงนั้นมันก็มีความมีศีลสมาธิปัญญาเป็นธาตุปรับอยู่ ในความที่มีกิเลสตัณหาอุปาทานนั้นก็จะมีวิชาญาณปัญญา และแสงสว่างอยู่ธาตุเหล่านี้ปนเปกันอยู่มากมายในจิตใจของเรา ดังนั้นในเมื่อเรามานำมาสู่เตาหลอมที่เราใช้คำว่าเบ้าหลอมแห่งวิปัสสนา มันก็จะเป็นการ หลอมเอาแร่ธาตุที่ไม่พึงปรารถนาออกไปเช่น ธาตุแห่ง อกุศลอย่างนี้ก็มีอยู่ในบางครั้งที่เราเผลอนึกคิดออกมา เราก็ต้องหลอมเอาส่วนนี้ออกไป ธาตุแห่งความโลภความโกรธความหลง มันก็ยังปะปนอยู่ในความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่เองตัวไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่เป็นธาตุแท้ของจิตใจตัวโลภโกรธหลงเป็นสิ่งที่ปลอมปนเข้ามา เราก็จะเป็นต้องหลอมเอาสิ่งที่มันปลอมปนเข้ามาออกไป เสมือนกับเราหลอมแร่ธาตุเหล็กที่เอาส่วนที่มัน มีเหล็กที่ไม่เต็มร้อยเหล็กที่ไม่สมบูรณ์ออกไปแล้วก็รักษาส่วนหลอมเอาส่วนที่เป็นเหล็กที่สมบูรณ์เอาไว้หรือทองคำ ที่สมบูรณ์เนื้อแท้เอาไว้ อันนั้นก็จะเป็นอมตะมันก็จะไม่เป็นสนิมไม่เสื่อมไม่เสียง่ายจิตใจของเราเหมือนกันเมื่อหลอมรวมเอาธาตุที่เป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานออกไป หลอมเอาสิ่งที่เป็นโลภโกรธหลงออกไปมันก็จะเหลือสิ่งที่เป็นธรรมธาตุเป็นอมตะ คือไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองเรียกว่าเป็นอมตะ ในจิตของเรานี้บางครั้งเรารู้สึกตัวล้วนๆอยู่เป็นธาตุล้วนๆอยู่ มันก็อยู่เหนือกฎอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ว่านั้นหมายถึงสภาวะที่เป็นจิตเป็นปรมัตถ์แต่ในส่วนสภาวะที่เป็นกายที่เป็นรูปหรือเป็นธาตุขันธ์นี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ดีไม่สามารถจะทำให้เป็นอมตะได้ เพราะมันเป็นสังขารโดยกำเนิด แต่ในตัวสังขารกายนี้มันมีตัวจิตที่เป็นวิสังขารอยู่ด้วย และตัววิสังขารนี้เองจะนำไปสู่อมตะธรรมหรืออมฤตธรรม อันนั้นญาติโยมทั้งหลายอาตมาว่าในช่วงที่เราอยู่ร่วมกันที่นี่เจ็ดวัน เราจะร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์และช่วยกัน หลอมสร้างเบาหลอมอันนี้ให้มีความ ร้อนแรงพอที่จะหลอมเอาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาออกไป ตามธรรมดาของเบ้าหลอมเตาหลอมเนี่ยถ้าหากว่ามีอุณหภูมิต่ำ ก็ไม่สามารถที่จะหลอมเอาสิ่งที่ มันเป็นสิ่งแปลกปลอมออกไปได้ ต้องมีอุณหภูมิสูงมากทีเดียวเพราะนั้นอุณหภูมิในที่นี้หมายถึงว่าเราจะต้องบำเพ็ญตบะ และตบะที่เรานำมาเสนอในที่นี้ก็ได้แก่การใช้กรรมฐานแบบเคลื่อนไหว ซึ่งใคร สามารถทนหลอมได้ยาวนานก็สามารถคัดแยกธาตุแห่งธรรมไว้ได้มาก แต่คนไหนที่มีอุณหภูมิต่ำการทำปรารภความเพียร ค่อนข้างจะไม่เข้มแข็งเพียงพอความร้อนไม่มากพอก็อาจจะหลอมเอาธาตุแห่ง ธรรมไว้ไม่มากพอหรือหลอมไม่ออกก็เป็นไปได้ ดังนั้นพระอาตมาเองก็เปรียบเสมือน คนให้เชื้อเพลิงนะ ถ้าใส่เชื้อเพลิงเข้าไปเยอะไปหน่อยก็อาจจะหลอม ไหม้ทั้งของถูกหลอมและทั้งเบ้าหลอมไปก็ได้ ก็จะพยายามพิจารณาถึงความพอดีพอดีของแต่ละคนว่าควรจะ ใส่เชื้อไฟเชื้อฟืนเข้าไปแค่ใด นั่นก็คือจะทำเป็นแบบอย่างนั่นเองไม่ใช่ไปกระตุ้นเร่งเตือนอะไรแต่จะทำเป็นแบบอย่างนะมานี่มาเป็นเพื่อนปฏิบัติไม่ได้มาอบรมสั่งสอนหรือไม่ได้มา ตั้งข้อ กติกาอะไรไม่ใช่แต่ว่าจะมาเป็นแบบอย่าง เพราะมนุษย์นั้นเป็น ผู้ที่พัฒนามายาวนานเพราะฉะนั้นจะมีสติปัญญามีความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วแต่ยังขาดกัลยาณมิตรและขาดแบบอย่างที่ ถูกต้องดีงามดังนั้นเราก็มาเป็นแบบอย่างที่ดีงามไม่ว่าแบบอย่างทางศีลแบบอย่างทางสมาธิแบบอย่างทางปัญญา ก็จะใช้หลักการของหลวงพ่อเทียนที่ท่านบอกว่าบอกให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ทำให้เป็นแล้วเย็นให้สัมผัสนี่คือแบบอย่างที่เราจะทำออก แต่ส่วนจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับท่านทั้งหลายจะพิสูจน์เอานะอาจจะ ศึกษากันไป แล้วก็มันก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์ในสิ่งนั้น ดังนั้นเองในเบื้องต้นนี้อาตมาก็ อยากจะ สาธิตนะสาธิตการ สร้างจังหวะ การ เดินจงกรมเดินจงกรมมันอาจจะไว้พรุ่งนี้เช้าก็ได้ช่วงเย็นนี้เราเพิ่งมาพบกันใหม่อาจจะเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางการจัด สถานที่ต้อนรับต่างๆดังนั้นเองในเบื้องต้นนี้ก็คงจะ สาธิตเพียงแต่การสร้างจังหวะการกราบการไหว้ ก็คงจะเพียงพอซึ่งจะได้มอบหน้าที่นี้ให้กับอาจารย์สุพิน สุเมธีนะทำหน้าที่ในการสาธิตคนทั้งหลาย ดังนั้นก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ขออาราธนาพระอาจารย์สุพินได้สาธิตการสร้างจังหวะ